สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็เป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาทบทวนเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องของแรงเสียดทานนะคะ และแรงลัพธ์นะคะจุดประสงค์การเรียนรู้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถวัดขนาดของแรงและอธิบายแรงเสียดทานที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ และ สอง อธิบายความหมายของแรงและแรงลัพธ์ได้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะหนังสือ ให้นักเรียนนำหนังสือสองเล่มมาเกยกัน เปิดหน้าหนังสือแต่ละเล่มให้วางซ้อนกัน ทีละหน้าสลับกันไปจนหมดเล่มนะคะ นักเรียนคิดว่าจะดึงหนังสือสองเล่มนี้ออกไหมคะ ดึงหนังสือออกจากกันได้ง่ายหรือยาก อ่า เราเอาหนังสือนะคะ สองเล่มมาซ้อนกันนะคะ ใช้กระดาษแต่ละหน้าแต่ละแผ่นซ้อนกันนะคะ แล้วทำการดึงหนังสือออกจากกันนะคะ จะสังเกตได้ว่าดึงหนังสือออกจากกันได้ เป็นไงคะ ง่ายหรือยาก นักเรียนคิดว่ายาก ง่ายหรือยากคะ เอ๊ะ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะ ไปดูกันเลยนะคะอ่า หนังสือสองเล่มที่เกยกันนี้นะคะ ก็จะดึงออก แต่จะดึงออกได้ยากนั่นเองนะคะลูก อ่า เกิดจากแรงเสียดทานนะคะ เกิดจากแรงเสียดทานของผิวสัมผัสกระดาษของหนังสือทั้งสองเล่มนะคะ ที่มันสัมผัสกันนะคะ เราเรียกว่าแรงเสียดทานแรงเสียดทานคืออะไร แรงเสียดทานคือแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุสองชนิด และมีทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แรงเสียดทานมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเดินของเรานะคะ ทำไมเราต้องใส่รองเท้า นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า พื้นรองเท้าของเรานั้นจะมีความขรุขระไม่ไม่เรียบถูกไหมคะ เพราะอะไรเอ่ย พื้นรองเท้าถึงมีความขรุขระและไม่เรียบ มีดอกยางนะคะ รองเท้าเพื่อกันลื่นถูกไหมคะ อ่า นี่ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นแรงเสียดทานอีกอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันของเรา พื้นรองเท้าที่มี รอยขรุขระนะคะ เพื่อไม่ให้ เกิด การลื่นนะคะ รองเท้าที่มีรอยขรุขระนั้นเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานให้กับการเดินของเรานะคะ เราจะได้ไม่ลื่นไถลหรือหกล้มได้ง่ายนะคะ อีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่างล้อรถยนต์หรือล้อจักรยานนะคะ หรือล้อมอเตอร์ไซค์นะคะ ทำไม นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า ยางรถยนต์ ยางรถจักรยาน ทำไมจึงต้องมีดอกยางที่มันเป็น ลักษณะที่มีความขรุขระ เนื่องจากเป็นการลดแรงเสียดทานนะคะ ดอกยางจะช่วยทำให้การสัมผัสของล้อนะคะ กับถนนนั้นเกิดแรงเสียดทานนะคะ ทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ ไม่เกิดการลื่นไถลในเวลาที่ฝนตกนั่นเองนะคะ อ่านอกจากนี้แรงเสียดทานในชีวิตประจำวันเรามีอะไรอีก การลากวัตถุนะคะ การ ดันตู้นะกับถนนนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แรงเสียดทานในชีวิตประจำวันเรา นักเรียนคะ นักเรียนลองคิด สิคะว่าการเล่นชักเขย่อมีการออกแรงหรือไม่ และเราจะรู้ได้อย่างไรว่า ออกแรงจริงหรือไม่ออกแรงแล้วทำให้เกิดอะไรลักษณะอย่างไรนะคะ การเล่นชักเขย่อต้องมีทีมทั้งสองทีมและมีผู้เล่นจำนวนเท่ากันถูกไหมคะ แต่ไม่ได้กำหนดว่า จำนวนผู้เล่นทั้งสองทีมนั้นจะต้องมี คนตัวใหญ่ คนตัวเล็ก หรือเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นการออกแรง ก็จะแตกต่างกันนะคะ เด็กหนึ่งคนกับผู้ใหญ่หนึ่งคนนะคะ อยู่คนละทีม แต่การออกแรงย่อมไม่เท่ากันนะคะ แรงคืออะไร คุณครูจะทบทวนให้นะคะ จากคุณครูน้ำค้าง แรงคือการ เอ่อ แรงคือสิ่งที่ กระทำต่อวัตถุแล้วทำให้วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ หยุดนิ่ง หรือเปลี่ยนรูปร่างนั่นเองนะ เช่น การออกแรงถีบจักรยานให้เกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วต่างๆนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางหรือลดความเร็วด้วยการเบรก ทำให้จักรยานเคลื่อนที่ช้าลงหรือหยุดการเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ อ่าแรงเขาบอกว่าแรงนอกจากจะทำให้มันวัตถุนั้นเคลื่อนที่แล้วนะคะ แรงยังสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อีกยกตัวอย่างเช่น การปั้นดินน้ำมันนะคะ การปั้นดินน้ำมันนะคะนี่ก็เป็นการออกแรงอย่างหนึ่งนะคะ ทำให้ดินน้ำมันเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะ การพับกระดาษนะคะ การพับกระดาษก็เป็นการออกแรงนะคะ มีเรื่องของแรงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทำให้กระดาษนั้นมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปนะคะ ต่อไปเรามาดูแรงเสียดทานนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานมีอะไรบ้างนะคะ ลักษณะของพื้นผิวสัมผัสนะคะ พื้นผิวขรุขระแล้วก็พื้นผิวเรียบนะคะ นักเรียนคิดว่าสองรูปนี้นะคะ ระหว่างลากวัตถุบนพื้นผิวขรุขระกับลากวัตถุบนพื้นผิวเรียบนะคะ วัตถุ ชิ้นไหนจะเคลื่อนที่ได้ดีและเร็วกว่ากันนะคะ นักเรียนดูนะคะ ลักษณะของพื้นผิวสัมผัสนะคะ พื้นผิวที่มีลักษณะขรุขระจะเกิดแรงเสียดทานมากกว่าพื้นผิวเรียบนะคะ ถ้าพื้นผิวมีความขรุขระมากนะคะ แรงเสียดทานมาก การเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ได้ช้า หรือ อาจจะไม่เคลื่อนที่เลยนะคะ แต่พื้นผิวเรียบนะคะ พื้นผิวเรียบจะทำให้การเคลื่อนที่ของวัตถุนั้น เร็วนะคะ แล้วก็เคลื่อนที่ได้ดีนั่นเองนะคะ เด็กๆ สไลด์ถัดมานะคะ รูปนี้เป็นการ ลากวัตถุนะคะ สองชิ้น วัตถุชิ้นแรกนะคะ มีลักษณะเป็นกล่องเล็กนะคะ มีน้ำหนักน้อย วัตถุชิ้นที่สองนั้นเป็นกล่องใหญ่นะคะ มีน้ำหนักมาก น้ำหนักหรือแรงกดของวัตถุที่กดลงบนพื้นนะคะ ก็มีผล กับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ แรงเสียดทานมาก ถ้าวัตถุมีขนาดใหญ่หรือน้ำหนักมาก หรือมีน้ำหนักมากนะคะ แรงเสียดทานก็จะมาก ทำให้การเคลื่อนที่นั้นเป็นไงคะ เออ เคลื่อนที่ได้ ไม่ดี เคลื่อนที่ได้ช้า เคลื่อนที่ได้ลำบากนะคะ แต่ถ้าวัตถุมีน้ำหนักน้อยนะคะ การเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ได้ดี ได้เร็วกว่าวัตถุที่มีน้ำหนักมากนั่นเองนะคะ อ่า มาดูรูปนี้นะคะ วัตถุ A และวัตถุ B A หรือ B เกิดแรงเสียดทานมากกว่ากันคะ อ่า วัตถุ ไหนเอ่ย ตอบ วัตถุ B นะคะ วัตถุ B เกิดแรงเสียดทานมาก เพราะว่ามีน้ำหนักมากกว่านะคะ ทำให้พื้น ผิวสัมผัสระหว่างพื้น พื้นนะคะ กับวัตถุเนี่ย เกิด มีน้ำหนักมาก ทำให้การเคลื่อนที่นั้นเคลื่อนที่ได้ช้า ผิวสัมผัสก็จะ มีผิวสัมผัสที่มีแรงเสียดทานมากนะคะลูก แต่ถ้าวัตถุที่มีขนาดเล็กนะคะ พื้นผิวสัมผัสนะคะ ของพื้นและวัตถุนะคะ มีแรงเสียดทานน้อย ทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ดีและเร็วกว่านะคะ แรงเสียดทานเนาะ ปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทาน นักเรียนดูกล่องนี้นะคะ ลากวัตถุนะคะ สอง กล่องนะคะ วัตถุ A และวัตถุ B นะคะ วัตถุ A นะคะ วัตถุถูกลากกับพื้นผิวเรียบ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานก็จะเป็นไง พื้นผิวสัมผัสนะคะ มีแรงเสียดทานน้อย เพราะพื้นเรียบ ถูกไหมคะ A วัตถุ A ส่วนวัตถุ B นะคะ ลากบนพื้นผิวสัมผัสที่มีความขรุขระมากนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดแรงเสียดทานมากนะคะ ทำให้วัตถุ B เป็นไงคะ เคลื่อนที่ได้เป็นไง เคลื่อนที่ได้น้อย โจทย์ถามว่า A หรือ B เกิดแรงเสียดทานมาก นักเรียนตอบอะไรคะ อ่า ตอบวัตถุ B นะคะ เกิดแรงเสียดทานมากนั่นเอง อ่า ต่อไปเรามาดูแรงลัพธ์นะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ ต้องออกแรงกระทำกับวัตถุใดวัตถุหนึ่ง ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีแรงมากระทำเพียงแรงเดียว แต่อาจจะมีแรงหลายแรงมากระทำต่อวัตถุนั้น โดยแรงทั้งหมดจะรวมกันเหมือนเป็นแรงเดียว เราเรียกว่าแรงลัพธ์นั่นเองนะคะ อ่า ยกตัวอย่างจากรูปนะคะ ก้อนสีส้มๆนี้นะคะ คือวัตถุนะคะ ที่มีแรงที่หนึ่งนะคะ และแรงที่สอง กระทำออกแรงผลักกับวัตถุสีส้มๆนี้นะคะ แรงที่หนึ่งและแรงที่สองออกแรงกระทำกับวัตถุชิ้นนี้นะคะ โดยออกแรงผลักไปทางขวามือนะคะ แรงที่หนึ่งและแรงที่สองออกแรงช่วยกันผลักวัตถุไปทางขวามือ ก็จะได้ว่าแรงลัพธ์ แรงลัพธ์ก็คือการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะ แรงลัพธ์มีค่าเท่ากับแรงที่หนึ่งบวกแรงที่สองนั่นเองนะคะ แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงที่กระทำกับวัตถุนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงที่กระทำกับวัตถุตั้งแต่สองแรงขึ้นไปนะคะ นักเรียนสังเกตดูภาพนะคะ ไอ้เจ้าเหมียวปั่นจักรยานลากกล่องวัตถุ โดยมีเจ้าเหมียวอีกตัวนะคะ ช่วยผลักอยู่ข้างหลังนะคะ ซึ่งเขาแมวเหมียวทั้งสองตัวเนี่ยออกแรงกระทำกับวัตถุนะคะ ชิ้นเดียวกันและออกแรงกระทำกับวัตถุไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ก็คือ เหมียวตัวแรกนะคะ ปั่นจักรยานดึงวัตถุไปทาง ซ้ายมือนะคะ ส่วนไอ้เจ้าเหมียวตัวที่สองก็ช่วยผลักวัตถุนะคะ ออกแรงไปทางซ้ายมือเช่นเดียวกันนะคะ มีทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับแรงที่หนึ่งบวกแรงที่สองนะคะ ถ้ามีแรงหลายแรงมากระทำกับวัตถุนี้ เราก็จะบวกแรงที่หนึ่งบวกแรงที่สองบวกแรงที่สามต่อไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ อ่า มาดูสไลด์นี้นะคะ เขาบอกว่าแรงลัพธ์แรงมากระทำกับวัตถุในทิศทางเดียวกัน ถ้ามี แรงนะคะ มากระทำกับวัตถุในทิศทางเดียวกันนะคะ เหมียวตัวที่หนึ่งออกแรงลากวัตถุ ยี่สิบ นิวตัน เหมียวตัวที่สองช่วยผลักวัตถุไปทางซ้ายมือเช่นกันนะคะ ออกแรง สิบ นิวตัน ทิศทางเดียวกันให้เอาผล อ่ะ มารวมกันนะคะ ให้เอาแรงมารวมกันนะคะ มันก็จะเกิดเป็น แรงลัพธ์นั่นเอง แรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับแรงที่หนึ่ง ยี่สิบ นิวตัน บวกด้วยแรงที่สอง สิบ นิวตันนะคะ รวมกัน แรงลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ นิวตันนะคะ และวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทาง ซ้ายมือนั่นเองนะคะ แรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันนะคะ อันนี้เจ้าเหมียวกับเจ้าบล็อกบล็อกนะคะ ออกแรงลากวัตถุไปในทิศทางเดียวกันไปทางซ้ายมือนะคะ โดยที่เจ้าเหมียวออกแรง ยี่สิบ นิวตัน เจ้าบล็อกบล็อกนะคะ ออกแรง สิบ นิวตัน แรงลัพธ์นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับแรงที่หนึ่ง ยี่สิบ นิวตัน บวกแรงที่สอง สิบ นิวตัน มีค่าเท่ากับ สามสิบ นิวตันนะคะ อ่า วัตถุ ชิ้นนี้นะคะ มีแรงลัพธ์เท่ากับ สามสิบ นิวตัน และวัตถุมีการเคลื่อนที่ไปทาง ซ้ายมือนั่นเองนะคะ สไลด์นี้นะคะ แรงลัพธ์ก็ทำ กับวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ เจ้าบล็อกบล็อกนะคะ ดึงวัตถุไปทางซ้ายมือ ส่วนเจ้าเหมียวนะคะ ดึงวัตถุไปทางขวามือ โดยเจ้าบล็อกบล็อกออกแรงดึง วัตถุ สิบ นิวตันนะคะ ส่วนไอ้เจ้าเหมียวออกแรง ดึงวัตถุ ยี่สิบ นิวตัน นักเรียนคิดว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางไหนคะ อ่า วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทาง แรงนะคะ ที่ออกแรงมากกว่าก็คือเจ้าเหมียวนั่นเองนะคะ เพราะเจ้าเหมียวออกแรง ยี่สิบ นิวตัน ส่วนเจ้าบล็อกบล็อกออกแรง สิบ นิวตันนะคะ แรงลัพธ์จะมีค่าเท่ากับแรงที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบ นิวตันลบด้วย แรงที่สอง สิบ นิวตันนะคะ แรงลัพธ์นะคะ จะมีค่าเท่ากับ สิบ นิวตัน นักเรียนคะสังเกตเห็นว่าการที่มีแรงกระทำกับวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะ การหาแรงลัพธ์นะคะ จะเปลี่ยนจากการบวกเป็นการลบนะคะ เพราะว่ามีแรงที่กระทำตรงกันข้ามกันนะคะ แรงใดออก ออกแรงกระทำกับวัตถุมากกว่านะคะ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทาง นั้นนะคะ เด็กๆ อ่ะ แรงที่กระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม และมีขนาดเท่ากันดูนะ เจ้าเหมียวออกแรง ยี่สิบ นิวตันนะคะ เจ้าเหมียวตัวที่สองก็ออกแรง ยี่สิบ นิวตัน แต่ ออกแรงกระทำกับวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามกัน แต่ออกแรงเท่ากันนะคะ ผลลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นิวตัน ลบ ยี่สิบ นิวตัน แรงที่หนึ่ง ยี่สิบ นิวตัน แรงที่สอง ยี่สิบ นิวตัน ออกแรงกระทำตรง ออกแรงกระทำกับวัตถุตรงทิศทางตรงกันข้ามกัน จึงการเป็นการลบกัน เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นิวตันนะคะ แรงลัพธ์มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นิวตัน นั่นหมายความว่าวัตถุจะไม่เกิดการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ เด็กๆ อ้าว สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ